วันเลยอะ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะอยู่ที่ร้าน Power Buy นะครับ Big C นครสวรรค์เนาะวันนี้ก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องโปรโมชั่นเทรดนะครับ เก่าแลกใหม่แล้วก็เพิ่มเงื่อนไขโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อีก สอง ข้อเนาะเดี๋ยวเชิญน้องเลยครับ
ค่ะสำหรับรุ่นที่ร่วมรายการนะคะ ในการเทรดฟรี trade up หน้าร้านนะคะสำหรับลูกค้าที่มีรุ่นเก่าที่อยู่ในมือนะคะ สามารถมารับส่วนลดเพิ่มเติมจากการตีราคาเครื่องเก่าได้เพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะคะ รุ่นที่ร่วมรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iPhone หก ขึ้นไปนะคะ Samsung เอส เจ็ด ขึ้นไป แล้วก็เป็น Samsung Note แปด ขึ้นไปค่ะสามรุ่นนี้จะได้พิเศษนะคะ ได้ top up เพิ่มเนี่ยห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ผ่าน แปด ขั้นตอนเท่านั้นนะคะ เครื่องไม่งอจอไม่แตกนะคะ สามารถเข้าปุ่ม home ได้นะคะ touch screen ปกตินะคะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะอ่าในส่วนของจอไม่กระพริบไม่มืดนะคะ เครื่องไม่ล็อกซิมนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เกรด A ไปเลยค่ะ พร้อมกับส่วนลดเพิ่มอีก ห้าพัน บาท และนอกจากนั้นนะคะ ใครๆก็เรียกร้องมานะคะ ในส่วนของหน้าจอแตกนะคะ ได้เทรดตัวนี้เพิ่มไหม ห้าพัน มีค่ะ ตัวเครื่องเราจะตีเป็นเกรด D นะคะ แล้วเราก็ได้เพิ่มอีก ห้าพัน เช่นกัน ตัวนี้เป็นโปรใหม่นะคะ เพียงแค่ตัวเครื่องนะคะ ผ่านอีก สอง ขั้นตอนเท่านั้นนะคะ ก็คือในส่วนของด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยบุบ แล้วก็ด้านข้างไม่มีรอยแตกค่ะ เพียงเท่านี้ลูกค้านะคะ เครื่องเก่าก็ปรับเป็นเกรด D แล้วก็รับเพิ่มอีก ห้าพัน บาทได้เลยค่ะ
โอเคครับ รุ่นไหนที่ร่วมบ้างเอ่ย
สำหรับรุ่นที่ร่วมนะคะ ก็จะมีส่วนของ C ซี ซี โฟร์ แล้วก็ซีรีส์ เอส ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ครับผมก็มีสิ่งที่ทำได้ดีคือมีความมั่นใจฉะฉานดีนะครับแต่ว่าให้ระวังเรื่อง B D อะไรอย่างเงี้ยมันต้องชัดเจนพี่ยังฟังอาจจะแบบไม่ค่อยชัดเนาะว่า
อาจจะเป็นมีแมสค่ะ <laughs> ดีนะคะ
สรุป อ่านิดนึงนะครับ D dog นะจ๊ะก็โอเค
ใช่ค่ะปรับให้เป็นเกรด ดี อ่า
ครับผมโอโอเคครับเก่งมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ